ประตูแห่งเงา ตอนที่1เสียงกระซิบจากประตูต้องห้าม ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ริมขอบหุบเขา มีหอคอยโบราณสูงตระหง่าน ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และหมอกหนาทึบ ผู้เฒ่ามักเล่าเตือนเด็กๆว่า เมื่อถึงยามเที่ยงคืน ห้ามผู้ใดเข้าใกล้หอคอยสีเงิน หากไม่อยากถูกกลืนหายไปตลอดกาล แต่สำหรับลิลลี่ เด็กสาวผมเปียผู้รักการอ่านนิทาน เรื่องเล่านี้ไม่ได้ทำให้เธอกลัว กลับทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงทุกครั้งที่ได้ยิน มันเหมือนกับว่าตำนานกำลังเรียกหาเธอ คืนหนึ่ง ขณะที่ดวงจันทร์เต็มดวงส่องแสงลงมา ลมหนาวพัดแรงจนหน้าต่างห้องใต้หลังคาของลิลลี่เปิดออก บนพื้นไม้มีสมุดบันทึกเก่าๆ ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน หน้าแรกมีตัวอักษรจางๆ เขียนไว้ว่า สำหรับผู้กล้าที่จะเปิดประตูแห่งเงา หัวใจลิลลี่สั่นสะท้าน เธอเปิดหน้าถัดไป ทุกหน้ามันว่างเปล่า มีเพียงคำประโยคสั้นๆ ในหน้าสุดท้ายที่เขียนว่า ฟังเสียงของเงา แล้วเจ้าจะรู้ทางไป ทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบเบาๆ ก็ดังขึ้นในห้อง ราวกับมีใครซ่อนตัวอยู่ ลิลลี่ ลิลลี่ เธอหันซ้ายหันขวา แต่ไม่เห็นใคร เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง มันมาจากทิศทางหอคอยต้องห้าม แม้จะหวาดหวั่น แต่แรงดึงดูดบางอย่าง ผลักดันให้ลิลลี่ลุกขึ้นจากเตียง เดินออกจากบ้าน ผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยหมอกหนาทึบ และไปหยุดตรงหน้าประตูหอคอยที่ปิดตายด้วยโซ่เหล็กเก่าๆ ทันใดนั้น โซ่ที่พันประตูก็ขยับเอง เสียงโลหะเสียดสีก้องสะท้อนในความมืด กึก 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 แล้วเสียงกระซิบก็ดังชัดขึ้นจนเหมือนอยู่ในหูเธอ มาเถอะ ผู้กอบกู้ เปิดฉันสิ มือเล็กๆของลิลลี่สั่นสะท้าน แต่เธอก็ค่อยๆ เอื้อมไปแตะที่บานประตูเย็นเฉียบ ทันใดนั้น พื้นดินก็สั่นสะเทือน เบื้องหลังบานประตู ปรากฏรอยแสงสีเงินเป็นลวดลายประหลาด คล้ายตราประทับโบราณที่ไม่มีใครอ่านออก และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง ลิลลี่เห็นเงาร่างหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังประตู เงานั้นยกมือขึ้นราวกับกำลังรอเธอ เสียงหัวใจของลิลลี่ดังชัดกว่าที่เคย เธอต้องเลือกแล้ว ว่าจะถอยหนีเหมือนทุกคนในหมู่บ้าน หรือจะกล้าเปิดประตูที่อาจเปลี่ยนชะตาชีวิตของเธอตลอดกาล